วัน debut <laughs> debut ทั้ง น้องๆ แล้วก็ลูกของพี่มุกนะครับผู้บริหารอีกหนึ่งคน
พี่โดมคนเดียว
ครับ พี่เฟิร์นด้วยไหม
พี่เฟิร์นอยู่ไหน
พี่เฟิร์นด้วย
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมา
สวัสดีค่ะ
ว้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ฝากน้องๆด้วยนะคะ
เยอะมากวันนี้มากันเยอะมาก
พร้อมนะคะอ่ะห้าสี่สาม พี่โดมค่ะวันนี้ได้เลิกลูกๆวงใหม่มาแล้ว
ครับ ดูฤกษ์เช็คฤกษ์มาเป็นอย่างดีนะฮะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เป็นนิมิตหมายดีมากๆ ที่เราจะได้แนะนำน้องๆ ที่ถือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลือดใหม่จาก LIT Entertainment นะครับ เพราะว่าเอ่อเราเองก็ใช้เวลาในการฝึกฝนน้องๆ แล้วก็ตัวทีมเองก็ใช้เวลาในการทำงานกับน้องๆ แบบเคี่ยวกันมากๆครับ จนออกมาเป็นผลงานในวันนี้ที่ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็ได้เห็นความสามารถของน้องๆ ได้เห็นตัวตนของน้องๆ แล้วก็เสน่ห์ของน้องๆ ที่ผมว่า เออมันก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกันสำหรับ LIT Entertainment ครับ
ที่บอกว่ามันมีความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแตกต่างมันมันแตกต่างจาก T-pop ยังยังไงบ้าง
อืม
จริงๆ เราว่าเอ่อด้วย character ครับ character ของน้องๆเองเอ่อเราก็มองเห็นว่าจริงๆแต่ละคนอาจจะมี character ที่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละคนที่แตกต่างมารวมกัน แล้วมันจะเกิดเคมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอันเนี้ยก็จะเป็น ห้า คนที่เราจะได้เห็นถึงเคมีที่มันมีทั้งความหวาน แล้วก็มีความซุกซน มีความแสบๆ หรือว่าเท่ๆ อยู่ในตัว ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเอ่อ character วงที่ผมว่ามันมันมันหลากหลายและฉูดฉาดมากๆครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกๆคนตอนนี้ถูกถูก training กันมาให้สามารถทำได้ในทุกๆ position ด้วยกันค่ะ ก็คือเอ่อทั้งทั้งคนฝั่งที่เป็นแรปเปอร์เองก็จะสามารถร้องเพลงได้ด้วยเหมือนเหมือนอย่างที่เราปล่อยวิดีโอ introduction ออกไปอะค่ะ ก็คือแล้วก็ทุกคนถูก train มาให้เต้น performance อย่างแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกของค่ายเราค่ะ เพราะปกติของเราจะมีแบบ
สามคน
สามคนอะไรสองคนเนี้ยค่ะก็ตอนนี้เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกของค่ายเราก็จะพยายามจะเน้นในเรื่องของ
สองคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
performance แต่ว่าก็จะไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของเราเรื่อง vocal ด้วย
ครับผม
ใช่
นานไหมคะกว่าจะ final ห้าคน เพราะว่ามันก็ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่เนาะห้าคนเราไม่เคยมีมาก่อน
จริงๆ เราได้เจอกับน้องๆ แต่ละคนน่ะมาในสักระยะหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าการกรุ๊ปรวมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีกระบวนการในการเอ่อทดลองในการพาน้องๆ มาเจอกันหลายๆกรุ๊ปทำงานร่วมๆกันหลายๆแบบ แต่ว่าในกรุ๊ปนี้เองจริงๆ
ใช่
ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันในการให้เขาได้มาเจอกัน
หลายเดือนเหมือนกัน
แล้วก็รวมกันเป็นกรุ๊ปนี้ จนเราเห็นรู้สึกว่าเออเคมีที่มันเกิดขึ้นมันน่าสนใจ
ใช่
แล้วก็ดูเขาสามารถ balancing เอ่อความหวานความซุกซนหรือแม้กระทั่งความเป็นเด็กในตัวเขาออกมาได้ดีมากๆครับเลยรู้สึกว่าเคมีของกลุ่ม่นี้แหละแล้วมันมันมันถึงเวลาแล้วมันพอเหมาะแล้ว
ใช ใช
ครับ
มั่นมันมีความกดดันไหมคะก็เรียกได้ว่าพี่ใหญ่เขาก็ทำไว้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
พอเป็น LIT หลายคนก็คาดหวังแล้วทีนี้
จริงๆจริงๆถามว่ากดดันไหมเมื่อกี้เราบอกว่าเออ อย่าเรียกว่ากดดันแต่จริงๆก็กดดันค่ะ
กดดันอยู่ดี
กดดันอยู่ดีค่ะใช่เพราะว่าเหมือนพอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยแล้วก็แล้วก็รุ่นพี่เรามีมีเกิร์ลกรุ๊ปคือ
ครับ
Pixie เนาะ
ครับผม
คือหลายๆคนก็เหมือนเหมือนมีการพูดถึงแหละว่าพอเห็นออกมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะถ้าเป็นวงน้องสาวที่ออกมาเนี่ยจะจะออกมาในรูปแบบไหนลักษณะไหนมันจะทับลายกันไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็เป็นความกดดันส่วนหนึ่งของเราด้วยที่พยายามจะทำให้ให้เป็นกรุ๊ปที่แตกต่างออกมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ใช่ ครับ ก็เป็นโจทย์หนึ่งแหละของทางทีม แล้วก็ของของทุกๆคนในการทำงานเลย ไม่ว่าจะเป็นในในแง่ของเพลง
อืม
ในแง่ของ เอ็ม วี หรือว่าสไตล์ต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นโจทย์หนึ่งที่เราเองก็รู้สึกว่าเราสนุกนะ ที่ได้ทดลองกับกับกับกลุ่มนี้ใน
อืม
way ที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็ไปใน way ที่คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนรู้สึก happy
อ๋อใช่ใช่ด้วย
ด้วยเช่นกัน
character เลยคือตอนนี้เราวางไว้ว่าอยากให้เป็นกรุ๊ปที่ที่ออกมาแล้วสร้างความสดใสให้กับทุกๆคนเลยตอนนี้ค่ะ
สดใส
หลายคนก็แซวว่าน้องเด็กค่ะพี่โดมค่ะสิบห้าสิบสี่สิบห้ายี่สิบ
ครับ ครับผม จริงๆเออผมว่าอาจจะด้วยวัยที่เราเห็นนะ เวลาไปไปดูว่าโอ้เขาเกิด สองพันสิบ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอาจริงๆ
อืม
ถ้าเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขา เห็น performance ของเขา หรือเห็นทักษะหรือการทำงานของเขาอะเขาโตมากครับ
อืม
เขาเขาเขาจริงๆ
ใช่
ผมว่าเขาเขาถูกฝึกมา
อืมใช่ใช่ใช่
ด้วยด้วยด้วยการทำงานแล้วก็ให้ให้ให้ตัวเองแบบเหมือนชื่นชื่นชอบแล้วก็แน่วแน่กับความฝันตัวเอง ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันใหญ่เกินกว่าเรื่องอายุแหละถ้าถามผมเออสิ่งนี้มันทำให้มันแบบโดดเด่นออกมามากๆทำให้เราเชื่อได้ว่าต่อให้เออคนจะรู้หรือไม่รู้อายุ
อืม
แต่ว่าเวลาอยู่บนเวทีทุกคนต่างจะเห็นว่าเขาเป็นคนทั้ง ห้า คนที่มีความสามารถ แล้วก็อยู่บน stage ได้ แล้วก็ทำงานได้อย่าง professional ด้วยครับ
คาดหวังนะคะพี่โดมคาดหวังว่าน้องแบบจะไปแบบได้ไกลหรืออะไรคาดหวัง
ทุกๆการทำงานมันย่อมมีความคาดหวังอยู่เสมอ
ใช่ใช่ถ้าถ้าบอกว่าไม่คาดหวังน่าจะน่าจะโกหกกันไปนิดนึงแล้วพูดพูดตรงๆตอนก็คาดหวังมากๆค่ะแล้วก็แล้วก็หวังว่าว่าน้องๆเองจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สามารถพา
เนาะ มันก็ไม่ไม่ <laughs> น่าจะไม่จริง
T-Pop เราขยับขึ้นไปได้อีกอีก step หนึ่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในแง่การทำงานของเราเราเราคาดหวังให้งานมันออกมาเป็นงานที่เราชื่นชอบ
อืม
แล้วก็สิ่งนั้นมันคือที่สุดของการทำงานของเราแล้ว มันคือหมดหน้าที่ของเรา แต่ว่าความคาดหวังต่อไปมันคืออยากให้ทุกคนได้ได้ลองเปิดใจ แล้วก็ได้ลองดูเผื่อจะมีความรู้สึกชื่นชอบเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคาดหวังที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะเอ่อกำหนดได้ขนาดนั้น
กำหนดได้ใช่ใช่
แต่ว่าเอาเป็นว่าฝากเนื้อฝากตัวให้กับทุกๆคนแล้วกันฝากน้องๆด้วยแล้วกันครับเพราะว่าทุกๆคนน้องๆทุกคนก็ตั้งใจทำงานมากๆ
ทุกๆคนด้วยค่ะ
แล้วก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่กับกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากน้องๆอีกรอบนึงติดตามได้ทางไหนอะไรยังไง
ได้ครับ
ค่ะก็ก็ถ้าจะเอ่อถ้าถ้าเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของ เอ็ม วี นะคะดูได้ที่ช่อง Official ของทาง LIT Entertainment ค่ะแต่ว่าตัวน้องๆเองคอนเทนต์อื่นๆที่จะปล่อยออกมาของน้องๆก็จะอยู่ในช่อง
ครับ
SNS Official ค่ะรวมรวมถึงแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆด้วยไอจี
ใช่ครับ
TikTok X นะคะ SNS Official ทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็เอ่ เอ่อช่องทางออนไลน์ของน้องๆ เองที่เป็นส่วนตัวด้วย ทุกคนก็ฝากติดตามน้องๆได้ ปักเมียนกันได้ อยากจะเชียร์ใครให้กำลังใจใครก็ฝากได้ แต่ที่สำคัญฝาก Sugar and Spice กับทุกคนด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
ครับ